สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง ที หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ วันนี้เราจะมาเลี้ยงปลาออกกัดแบบมืออาชีพนะครับ น้ำเลี้ยงไม่แพ้ใครแน่นอน อุปกรณ์ที่ต้องมีคือ หนึ่งนะฮะ ไม้วนน้ำนะครับ สอง ปลาล่อนะครับ สาม โถวนน้ำและปลาที่ต้องการขึ้นเลี้ยงนะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มเลี้ยงกันเลยนะครับ ปลาล่อนี่เราต้องเอาให้มันอยู่ต่ำ ต่ำๆไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นสูง เวลาเราวนน้ำ มันจะโดนไม้ของเรานะครับ เราก็วนเลยครับ เห็นไหมครับว่าปลามันจะวิ่งเข้าหาตัวล่ออย่างเดียวเลยนะครับ มันจะได้กำลังครับก็วนไปเรื่อยๆครับ ถ้าปลามันวิ่งทันเราก็วนแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มัน มันจะกัดรูอย่างเดียวเลย แล้วก็วนแรงขึ้นครับ หนึ่งนาทีนะครับ ต่อรอบห้ามหยุดนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้วนขวา ตอนนี้กลับมาวนซ้ายนะครับ เหมือนเดิมครับ หนึ่งนาทีปลามันจะโต้ดีกว่าที่เราวนธรรมดาแบบไม่มีตัวล่อนะครับ ดูครับ ปลาจะวิ่งเข้าหาศัตรูอย่างเดียว และทำให้ปลาเราได้กำลังมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็วนน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือวนซ้ายขวาอย่างละสามนะครับ ปลาก็จะค่อนข้างเหนื่อยมาก และทำไงต่อ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปคือไล่ลูกไล่นะครับ ผมจะเอาตัวใหญ่ไว้ตัวหนึ่ง ตัวเล็กสามตัวนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทั้งพรางได้ทั้งไล่ด้วยนะครับ เราก็ใส่ปลาที่เราวนน้ำเสร็จลงไปเลยนะครับ อ่า เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ให้มันไล่เสร็จครับ โอเคครับ ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็ตักปลา ขึ้นโหลเลี้ยงเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำการเลี้ยงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะบอกว่า เลี้ยงแบบนี้ สี่ วันนะครับ วันที่ห้าไล่แค่ลูกปลาเฉยๆนะครับ สัก ยี่สิบ นาทีก็พอ วันที่หกก็ ให้อาหารเช้าคลุมผ้า อย่างเดียวนะครับ และ วันสุดท้ายคือวันออกกัดนะครับ ผมจะพรางตัวเมียสักประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตอนเช้า แล้วก็ออกกัดได้เลยนะครับ และนี่คือปลาที่ผมออกกัดวันนี้นะครับ เอาไปสามตัวชนะสองเสมอหนึ่งนะครับ ภาพ แผลก็เยินกันเลยทีเดียว เนื้อหนังดีนะครับ เลี้ยงดีก็กัดดีนะครับ โอเคครับ ผมก็ เลี้ยงแบบนี้ออกกัดจริงๆนะครับ ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ ปลาเรามีกำลังขึ้น กัดอยู่ในระยะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงได้เลยนะครับ แบบกำลังไม่ค่อยตก ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำอะไร เดี๋ยวคอยดูกัน ส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ